ถ้าเกิดว่าจะถามว่าเราจะฝากอะไรไว้เป็นแง่คิด จริงๆผมเชื่อว่าทุกคน เมียโทรตาม ไม่ใช่ พี่เจง เอาใหม่นะครับ แต่เสียงมันน่ากลัว สวัสดีครับ ผมกุยจุมภฎธรรมธารทองนะครับ ก็เป็น Studio Mixing แล้วก็ Mastering Engineer ในส่วนของ Studio แล้วก็ในส่วนของงานไลฟ์นะครับ ก็ทำในส่วนของ Mixing Engineer นะครับ ก็ทำคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ถามว่าอยู่ในอุตสาหกรรมนานขนาดไหนสำหรับสตูดิโอก็น่าจะมี 20 ขวบปีนะฮะ ก็กำลังวัยกระเตาะเหมาะกับหน้าตานะฮะ ถึงแม้รูปร่างจะไม่ให้นะครับ ในส่วนของ Live Concert เนี่ยก็เพิ่งจะทำได้สักประมาณ 9 ปีโดยประมาณนะครับ ในส่วนของผลงานนะครับ ก็ถ้าในฟากสตูดิโอก็จะทำทั้งตั้งแต่เรียกว่าหมอลำยัน progressive rock อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์นะฮะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ อย่างผลงานลูกทุ่งที่พอมีมาบ้างก็อย่างพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณสุดาศรีลำดวน หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แคทริยามาลาศรีนะฮะ แล้วก็เสรีรุ่งสว่างและอีกหลายๆท่านนะครับในส่วนของฟากที่เป็นสตริงบ้างก็อาจจะมีอย่างเช่นไทเทเนียมพี่บอยพีซเมเกอร์นะครับ พี่ลุลา พี่พิจิกา พี่ใครอีกเดียเยอะนะครับ พี่ปั๊บโปเตโต้ก็ได้มีโอกาสร่วมงาน อายุงานก็ประมาณ 20 ปีก็จะผ่านงานมาพอสมควร ในส่วนไลฟ์คอนเสิร์ตก็หลักๆเลยปัจจุบันก็ทำให้กับพี่บอยพีซเมเกอร์นะครับ แล้วก็ยังมีรับแทนอื่นๆ job นอกนะฮะ แล้วก็ไปในคอนเสิร์ตต่างๆ แล้วแต่ว่ามีใครพอจะเห็นคุณค่าในชีวิตนะครับ ประมาณนั้น ถ้าถามว่าในส่วนของการทำงานไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์หรือว่า plug-in ใช้อะไรทำงานเป็นหลักจริงๆก็ผมใช้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งในความแตกต่างกันเนี้ยนะครับ ในบริบทของผมมันไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการทำงานแล้วก็การเลือกใช้มากกว่า ซึ่งถ้าเราจะมองจริงๆแล้วเนี่ย plug-in ก็จะมีข้อดีเช่น ราคาถูกกว่า การ maintenance ไม่ต้องมีนะครับ 1 ตัวสามารถจะใช้ได้หลาย channel นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์แน่นอนราคาแพงนะครับ แต่ว่าคุณลักษณะของเสียงก็จะมีความจำเพาะที่แตกต่างออกไปตามเครื่อง คำว่าตามเครื่องผมไม่ได้หมายถึงแบรนด์ แต่ว่าในแต่ละแบรนด์เดียวกันที่มีอายุการใช้งานที่ต่างกัน ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวก็จะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับฮาร์ดแวร์เองในการ maintenance นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายมี cost ที่สูง แล้วก็ 1 ตัวมันก็จะ fix ต่อ Channel ที่กำหนดนะครับแต่แน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถทำงานให้ผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพของงานออกมาได้ดี ใกล้เคียงกันนะครับโดยที่ไม่ใช่บอกว่าอะไรดีกว่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราต้องใช้งานบนสถานการณ์นั้นๆนะครับเช่น หากเราต้องการประสิทธิภาพของการทำงานกับ cost ที่จำกัดแน่นอนครับ plug-in ให้ประสิทธิภาพที่สมเหตุสมผลต่อราคาที่ต้องจ่าย ส่วนฮาร์ดแวร์ก็อาจจะให้ในแง่มุมของความเป็นธรรมชาติ ในแง่ของ harmonic หรือว่า sound อื่นๆนะครับ ซึ่งโดยสรุปแล้วทั้งคู่เนี่ยมันมีดีอยู่ในตัวมันเองนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกใช้ นะครับ เป็นประเด็นสำคัญครับ จริงๆคำถามนี้ที่เป็นคำถามถามว่าประทับใจในคอนเสิร์ตไหนก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ไปทำคอนเสิร์ตก็จะมีความประทับใจในทุกๆคอนเสิร์ตเพราะว่า ในแต่ละคอนเสิร์ตก็จะมี condition หรือว่าเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นความยากง่ายในแต่ละที่ก็จะมีความยุ่งยากที่แตกต่างกันนะครับผลสำเร็จที่แตกต่างกันทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีปัจจัยเป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงที่เราต้องไปเจอนะครับแล้วก็ลักษณะของผู้ชมรวมไปถึง stage ต่างๆแต่ถ้าจะถามว่าคอนเสิร์ตไหนที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่าหรือเป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าทำงานยากกดดันที่สุดก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตของพี่โอมชาตรีคงสุวรรณเรวัต Forever เป็นคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่า เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้ทำจริงๆเป็นคอนเสิร์ตที่เป็น surround 7.1 นะครับ แล้วก็มี Channel List ที่เยอะมากเยอะขนาดว่าใช้มิกเซอร์2บอร์ดสำหรับ Front of House แล้วก็เต็มทุก Channel นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับกับคนที่เพิ่งทำ sound ใหม่ๆอย่างผมอย่างนี้ นะฮะก็ อันเนี้ยน่าจะเป็น คอนเสิร์ตที่มี pressure เยอะที่สุดแล้วแล้วก็มีแรงกดดันสูงนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ ผ่านไปได้นะครับ ในการทำงาน live sound จริงๆผมว่าความกดดันเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้มากกว่านะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในกระบวนการทำงานหรือว่าการทำงานเนี่ย มันก็ต้องมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็ปรับประยุกต์ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่เครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องเจอนักดนตรีต่างๆนะครับก็แต่ละคนก็จะมีสไตล์การเล่นในแต่ละวงก็จะมีวิธีการเล่นหรือแนวดนตรีที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคาดหวังผลลัพธ์ เหมือนอย่าง commercial CD ซะเลยทีเดียวมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของ environment นะครับ สถานที่เสียง audience ที่รายล้อมเราอยู่ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็ ตั้งเป้า ให้สูงเข้าไว้นะครับ แล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุด อันนั้นน่าจะดีที่สุดครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงทฤษฎีพื้นฐานที่เกี่ยวกับ Audio Engineer เนี่ยคงไม่มีความแตกต่างกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกประเภทไมค์เป็นเรื่องของการวางตำแหน่งไมค์เป็นเรื่องของการทำ gain อะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าจริงๆในการทำงานเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อย่างพอสมควรนะครับ เพราะว่าในสตูดิโอเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก หรือ Creative Sound ได้อย่างที่เราต้องการ โดยที่ เรามีเวลาพอสมควร ผมใช้คำว่าพอสมควร แต่สำหรับถ้าเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตเนี่ย นะครับบางทีด้วยเวลาที่จำกัด บนเงื่อนไขต่างๆนะครับ เช่น festival ซึ่งต้องมีวงหลายวง มีเวลา sound check ในกรอบที่จำกัด เพราะฉะนั้นการที่จะทำออกมาให้สมบูรณ์แบบเหมือนในสตูดิโอที่สุดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนอื่นๆ ความแตกต่างของการทำคอนเสิร์ตและการทำสตูดิโอ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความประณีตนะครับ ซึ่งในสตูดิโอเนี่ยเราสามารถจะเรียกว่าไงเหมือนตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายวิดีโอนี้อยู่ ถ้าไม่โอเคก็ take ใหม่ นะครับ แต่ว่า ในไลฟ์คอนเสิร์ตเนี่ยถ้า on air ปั๊บนะเราเรียกว่า the show must go on แล้วเนี่ยทุกอย่างก็คือหน้างานทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความแตกต่างเนี่ยมีไหมถ้าจะบอกในบริบทที่เห็นได้ชัด นะครับ ถ้าเราเอาภาพรวมใหญ่ ๆ เลยเนี่ย ในส่วนของสตูดิโอเนี่ยมันจะเป็นงานผมเรียกว่างานบันทึกประวัติศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆการทำงานเนี่ยเราปราณีตที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ในงานคอนเสิร์ตเนี่ยบนสถานการณ์ภาพรวมใหญ่ๆนะฮะผมไม่นับว่าคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเดียว อาจจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆ ตามผับตามบาร์บางครั้งการออกไปทำงานของ SoundEngineer ก็จะเป็นการแก้ปัญหาหรือสถานการณ์นะครับเพื่อให้โชว์หนึ่งๆเนี่ยสามารถดำเนินได้ไม่มีอุปสรรคไม่สะดุดแล้วก็สามารถจบลงในคอนเสิร์ตนั้น ซึ่งคนดู happy เจ้าภาพ happy แล้วก็นักดนตรีสามารถเล่นได้อย่าง happy อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จสำหรับการทำคอนเสิร์ตหนึ่งๆ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ต้องฝากอะไรกันเยอะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย คงจะมีความคิด แล้วก็เข้าใจบริบทของการทำงานดีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดสังเกต หรือ อยากจะพูดถึงในแง่มุมของตัวเองมากกว่าก็คือว่าในการทำงานในสายของสตูดิโอก็ดี หรือในไลฟ์คอนเสิร์ตก็ดีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมยึดมาตลอดดีกว่า ก็คือว่าผมทำงานบันเทิง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีแรงกดดันใดๆในการทำงาน นะครับ ก็ให้เราสนุกกับงาน มองซะว่านี่คือเกม นะครับ มองซะว่านี่คือด่านหรือว่า stage ที่เราต้องผ่านไปในแต่ละจุด สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมคำนึงอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ไม่ว่างานนั้นจะออกมา complete ขนาดไหน ได้รับความชื่นชมขนาดไหนก็ตาม เราต้องระลึกเสมอว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรา มันยังมีคนที่ทำงานเบื้องหลังอยู่กับเราอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีมภาพ แสง สี เสียง อื่นๆนะครับ เราหรือ engineer อย่างผมเนี่ยตัวน้อยๆนะครับ เป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่งในฟันเฟืองใหญ่ๆ ที่ขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ไม่ได้ มีความเก่งกาจ หรือความสามารถอะไรมากกว่าคนที่จัดไฟให้เรา คนที่โปรแกรมไฟบนเวทีคอนเสิร์ต หลายครั้งต้องบอกว่าถ้าคอนเสิร์ตนั้นขาดไฟ หรือในสตูดิโอนั้นขาดไมโครโฟน หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยจึงมีความสำคัญ การให้ความสำคัญ กับตัวเอง ก็ต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานทุกๆคนด้วย อันนี้คือสิ่งที่ต้อง ระลึกเสมอ ซึ่งผมก็พยายามที่จะบอกตัวเองในสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวันที่ทำงานนะครับ ไม่ว่าจะประสบปัญหาอะไรก็ตาม ณ เวลานั้น ณ ตำแหน่งนั้น นะครับ ก็จะได้เป็นสิ่งที่ คอยเตือนตัวเอง แล้วก็ไม่หลุดกรอบการทำงาน เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดก่อนจากกันจริงๆ ทำงานบันเทิง ยิ้มเข้าไว้ สนุกกับงานที่ทำเข้าไว้นะครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขและแฮปปี้กับการทำงานในทุกๆวันครับ วันนี้ สวัสดีครับ